นี่ค่ะนั่นก็คือกล่องสุ่มโอ้โหรอบนี้มาหนักเว้ยทุกคนปลูกในห้องนั่งเล่นก็คือจะเสริมเรื่องสุขภาพปลูกในห้องกินข้าวก็คือเรื่องความอุดมสมบูรณ์ในห้องทำงานเรื่องความร่ำรวยตั้งแต่ที่เปิดมาทุกกระถางอะทุกต้นอะต้นนี้รู้สึกคุ้มสุดอันนี้จะป้องกันศัตรูเข้าบ้าน
ต้น
เพราะอะไรรู้ปะพอศัตรูเข้ามาเราก็จับอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ปลูกต้นนี้ในบ้านนะคะจะทำให้เรื่องดีๆเข้าบ้านแล้วก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะเขาเชื่อว่าจะมีโชคลาภมาให้กับคนที่เป็นเจ้าของ
LittleBeam Channel.
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับ Little Beam Channel วันนี้นะคะทุกคนกลับมากับแกะกล่องสุ่มอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะนั่นก็คือกล่องสุ่มโอ้โหรอบนี้มาหนักเว้ยทุกคนรอบนี้คือต้นไม้มงคลนะ
ไม่ใช่ต้นไม้อย่างเดียวต้นไม้จิ๋ว
อ๋อต้นไม้จิ๋วมงคลนะคะทุกคนวันนี้เป็นอะไรที่แบบบีมตื่นเต้นมากเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้คือบีมไม่เซียนเลยนะแต่ว่าก็อยากลองเลี้ยงดูเดี๋ยวนี้คนไม่รู้จะทำอะไรก็ปลูกต้นไม้กันนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องต้นไม้จิ๋วมงคลกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะจิ๋วแค่ไหนนะจ๊ะมาเริ่มแกะกันเลยค่ะทุกคน
Okay.
เดี๋ยวเราจะหยิบมาทีละต้นนะคะทุกคนแล้วทุกคนมาดูพร้อมกันนะว่าทุกคนรู้จักต้นที่แบบบีมจะแกะกล่องสุ่มนี้ไหมนะจ๊ะมาเริ่มกันที่ต้นแรกเลย เจเดนอ้าวยังไม่เห็นมาเรามาเปิดพร้อมกันนะคะ อุ้ยต้นน้องน่ารักมากเลย ว้าว โอ้ my god น่ารัก อันนี้ต้นอะไรอ่ะอันนี้ต้นอะไรชื่อว่าต้นบันไดเศรษฐีนะคะเดี๋ยวเรามาหาข้อมูลพร้อมกันแต่ว่าคือน่ารักจริงๆนะคะทุกคนบีมว่าในเศรษฐกิจแบบนี้นะคะหลายๆคนจะต้องแบบพึ่งสายมูแล้วแหละ ก็คือต้นไม้มงคลนั่นเองนะคะคือชื่อเรียกมันมีหลายชื่อมากเลยนะคะก็แบบบันไดเงินบันไดทองบันไดเศรษฐีบันไดสวรรค์จะบอกว่าน้องดูแลง่ายมากไม่ต้องให้น้ำเลย2วันรดน้ำทีอะไรประมาณนี้น้องชอบแสงแดดน้อยๆคือถ้าใครจะไปหามาเลี้ยงหรือจะซื้อมาเลี้ยงนะคะทุกคนก็ ไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยนะคะก็ซื้อมาตั้งไว้โต๊ะทำงานแล้วก็2วันให้น้ำทีให้น้ำน้อยๆแล้วก็พาน้องไปเจอแสงแดดอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยน้องจะชอบมากเขาบอกว่าเชื่อกันว่าถ้าเลี้ยงน้องอ่ะจะส่งเสริมให้มีเงินเป็นชั้นๆเป็นขั้นๆรวยเหมือนต้นไม้
เนี่ยบีก็จะค่อยๆรวยเป็นขั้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 นเหมือนไหว
ยังไงคือตอนนี้คือเลเวลแรกใช่ไหม
ใช่
แล้วแบบถ้ามันโตอีกเราก็จะแบบรวยอีกเลเวลหนึ่ง
ใช่
เก๋ดีว่ะมาค่ะต้นต่อไปนะคะอยากลุ้นเหมือนกันว่าแบบมันจะแปลกแค่ไหนเพราะเนยการันตีมาว่าในเนี้ยประมาณ10ต้นเนี่ยคือแปลกทุกต้นเลย1 2 3โอ้ว้าวโอ้โห แพเงินโอ้อันนี้ก็เกี่ยวกับเงินอีกแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้ topic เรามาเกี่ยวกับต้นไม้สายมู <laughs> เขาบอกว่าต้นแพเงินแพทองเป็นต้นอวบน้ำขนาดเล็กรูปทรงน่ารักอ่ะน่ารักจริงมีจุดเด่นคือใบเขียวอมเหลือง ก็อมเหลืองนิดๆนะ นิยมปลูกคลุมดินหรือปลูกโชว์ไว้ในกระถางแพทองจัดว่าเป็นต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งที่เขาเชื่อว่าจะมีโชคลาภมาให้กับคนที่เป็นเจ้าของนะอันนี้ใครเป็นเจ้าของใครซื้อ
เนย
เนย ไม่เนยซื้อมาให้บีมโอเคตอนนี้บีมเป็นเจ้าของแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะรวยตามคำล่ำลือไหมจ๊ะเขาบอกว่าวิธีดูแลก็คือไม่ยากเหมือนกันค่ะชอบอยู่กลางแจ้งและที่แดดลำไรนะคะชอบแสงปานกลางอันนี้ชอบแสงน้อยอันนี้ชอบแสงปานกลางนะคะคือน้องก็ช่วยเรื่องโชคลาภเหมือนกันค่ะก็คือโชคลาภการเงินนะคะใครตอนนี้ที่กำลังแบบโอ้เครียดมากเลยการเงินไม่มีที่พึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปซื้อต้นไม้มาได้นะคะจะได้แบบว่ามีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจหน่อยเนาะต้นนี้ก็คือหลักสิบนะคะทุกคน ไปหาซื้อมาได้อันนี้ไม่มีใครสปอนนะคะ มาต้นต่อไปเลย โอ้โห นี่คือต้นอะไรครับเนี่ยเทียนมหาลาภหรอเขาบอกว่าเทียนมหาลาภแบบเป็นต้นไม้มงคลที่เขามีความเชื่อกันว่าปลูกไว้ในบ้านแล้วจะพานำความโชคดีโชคลาภเข้ามาในบ้านนะจ๊ะ เขาบอกว่านิยมปลูกในร้านขายของ ก็แบบจะนำโชคนำลาภอะไรมาเพราะในอนาคตเราก็จะเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะเหมาะสำหรับคนไม่มีเวลาค่ะโอ้โหคือตอนนี้มันเหมาะสำหรับบีมมากเพราะว่าบีมเป็นคนไม่มีเวลาดูแลต้นไม้นะคะสังเกตจากต้นส้มและต้นชวนชง <laughs> ข้างนอกได้ <laughs> ซื้อมาก็คือตายไปแล้วนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะช้อนเงินช้อนทองโอ้โห น้องน่ารักมาก
อันเนี้ย ใบน่ารักมาก
แต่ว่า น้องชื่อช้อนเงินช้อนทองแล้วคือแบบ
ใบ
ใบน้องอ่ะเหมือนช้อนนะเพราะว่าน้องอ่ะจะงอเข้ามาเหมือนแบบกวักเงินกวักทองหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน
เหมือนช้อน
อันนี้ก็เป็นต้นไม้มงคลเหมือนกันใส่ใจน้อยคือแบบนั่นแหละสำหรับคนแบบเราๆอะเนาะคือแบบไม่ต้องใส่ใจอะไรมากแต่ว่าให้ความสวยงามแล้วก็ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะทุกคนปลูกในที่แสงน้อยได้นะคะแต่ก็ควรพาน้องไปเจอแสงแดดบ้างไม่ต้องใส่น้ำบ่อยนะคะอันนี้คือ 2-3 อาทิตย์คือรดน้ำครั้งหนึ่งได้เลยนะคะน้องสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้นะคะ
Okay.
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นนี้เขาจะช่วยเรื่องอะไร ช่วยเรื่องโชคลาภค่ะมันจะแบบกวักเงินกวักทองเข้ามาในบ้านอะไรประมาณนี้ก็สำหรับบีมีก็คิดว่ามันเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจได้นะคะสำหรับคนที่แบบไม่มีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าถ้าสมมติว่า เราไม่ทำอะไรเลยแล้วเราซื้อต้นไม้มาปลูกมันก็ไม่รวยนะคะเราก็ต้องแบบขยันควบคู่กันไปด้วยนะคะโอเค
Okay.
ต่อไป เชด ล้อเล่น โอ้ยน่ารักน้องชาไข่มุก
ไม่ใช่
อันนี้น่ารักมากชื่อว่าน้องไข่มุกนำโชคเฮ้ย ทุกคนแต่ถ้าน้องอยู่รวมกันแบบหลายๆหลายๆต้นคือหยีมากเลยนะ
อืม
มันแบบ อันนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูว่าน้องจะช่วยเรื่องอะไรเราได้บ้างนะคะในชีวิตนี้เขาบอกว่าอันนี้คือต้นไม้มุกนำโชคนะคะเป็นไม้ประดับมงคลแต่ว่าที่สำคัญคือน้องฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ เนี่ยแหละคือช่วงนี้เรามีแบบมลพิษที่แย่ๆนะคะในประเทศไทยเราก็ควรเอาต้นไม้มาฟอกอากาศนะคะ
พี่มีเปิดกล่องดูแล้วไหมดูน้องคิดจะหาใคร
ชอบแดดลำไรเหมือนเดิมอันนี้คือจะเสริมความอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็ความร่ำรวยนั่นเอง ใครที่แบบชีวิตไม่ค่อยมีความอุดมสมบูรณ์ก็ไปซื้อมาลองเลี้ยงดูนะคะเผื่อแบบมันจะไปเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับชีวิตบ้าง <laughs> ถ้าสมมติว่าซื้อมาเลี้ยงเฉยๆอะโดยที่เราไม่ต้องคิดว่าแบบเอ้ยมันเป็นต้นไม้มหาลาภอะไรอย่างเงี้ยก็คือน่ารัก คืออยู่ในบ้านเราก็คือเปลี่ยนกระถางให้มันแบบน่ารักน่ารักหน่อยอย่างเงี้ยก็คือดูดีไปเลยนะคะ
Okay.
1 2 3 ชาดา โอ้ยอันนี้หนักอะ ต้นไผ่ กวนอิมอ๋อไผ่กวนอิมอันนี้บีมเคยเห็นอยู่นะคะ อุ้ยน้องมีลักษณะมีเขาน้องมีเขาขึ้นไปอุ้ยน้องทรงสวยมากเลยค่ะทุกคนดูน่าจะช่วยเรื่องการเงินนั่นแหละบีมรู้สึกว่าไผ่กวนอิมจะเป็นอะไรที่บีมเห็นบ่อยมากในกับเคาน์เตอร์ร้านค้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคนปลูกในบ้านก็คือจะช่วยเรื่องแบบเสริมฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาแนะนำว่าอย่างเงี้ยควรปลูกในห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องกินข้าวห้องทำงานห้องครัวล่าสุดก็คือแบบปลูกทุกห้องเลย ห้องน้ำก็ได้ปลูกในห้องนั่งเล่นก็คือจะเสริมเรื่องสุขภาพปลูกในห้องกินข้าวก็คือเรื่องความอุดมสมบูรณ์ในห้องทำงานเรื่องความร่ำรวยห้องครัวก็คือความสงบสุขห้องน้ำก็คือปรับสมดุลพลังชีวิตโห ตั้งแต่ที่เปิดมาทุกกระถางอะทุกต้นอะต้นนี้รู้สึกคุ้มสุด เพราะว่าน้องแม่งช่วยทุกเรื่องเลยอยู่ที่ว่าเราจะเอาน้องอะไปอยู่แลนด์มาร์คไหนนะคะ น้องมีเขาด้วย เปล่าค่ะ มันไม่ใช่เขาน้องนะ มันเป็นใบน้องแต่ว่า
Okay.
ทรงน้องสวย อุ๊ย อันนี้ต้นหนักมากเลยอะไม่เอาเอาต้นเบาๆก่อนแช่แดงต้นนี้นะคะพญานาคราชค่ะ
บีมใบด่าง
อุ้ย ประมูลค่ะ เริ่มต้นที่ 55,000 ค่ะทุกคนพญานาคราชใบด่าง น้องบอกว่ากูเกิดมาด่างอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครอยากประมูลก็ได้นะคะ ทุกคนดูมันมีความด่างขาวเล็กๆเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ด่างขาวธรรมดานะคะ มีด่างชมพูด้วยนะคะทุกคนพญานาคราชนะคะ ตอนเด็กอาจจะเป็นแบบดูน่ารักนะคะ แต่ตอนโตน้องแบบอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวแปะรูปไว้ให้ดูนะคะ คือน้องแบบไม่ธรรมดานะคะ นอกจากนี้คือยังป้องกันเรื่องแบบว่าตะขาบแมงป่องนู่นนี่นั่นอะไรอีกนะคะทุกคน เขาก็เลยตั้งชื่อว่าพญานาคราช หลักๆเลยคือสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษคือไม่เข้าบ้านแน่นอนถ้าเรามีอันนี้นะจ๊ะ แต่ว่าน้องไม่รู้จะสู้กับสัตว์เลื้อยคลานได้หรือเปล่านะ ถ้าน้องยังเด็กอยู่ <laughs> ก็คือแบบถ้าเรื่องความสวยงามก็คือ10 10 10ไปเลยค่ะ เพราะน้องแบบ มีสง่าราศีมากนะจ๊ะเชเดนโอ๊ย What is it ต้นงาช้างอะทุกคน
Okay.
มีใครเคยเห็นต้นงาช้างไหม งงอะงงกับทรวดทรงน้องมากเลยอะเชเดนนี่ค่ะ ต้นงาช้างค่ะ อันนี้คือบีมขอเดาได้ไหม อันนี้จะป้องกันศัตรูเข้าบ้าน เพราะอะไรรู้ปะพอศัตรูเข้ามาเราก็จับอย่างเงี้ยแล้วเราก็ <laughs> ไม่ใช่ ต้นงาช้างเป็นสมุนไพรว่ะ อุ้ยต้นเนี้ยณเดชน์คุกิมิยะ ปลูกด้วยนะ ตัวนี้จะช่วยเป็นเรื่องสุขภาพเป็นหลักเลยนะคะทุกคน ใครสนใจนะคะ ก็ลองไปปลูกตามพี่ณเดชน์ได้ ทุกคนดู ไม่จิ๋วนะ อันนี้คืองวงช้างของจริงนะคะ ก็ลองไปซื้อมาปลูกเล่นๆก็ได้นะ ต้นสุดท้ายค่ะเชเด นี่ค่ะ ชื่อต้นว่ามะสังนะคะ มะสังนะคะ เป็นต้นที่เอาไว้จัดสวนนั่นเอง นี่ทุกคนมันสวยมาก อ่ะบีมหลบหัวให้ เนี่ยเห็นไหม
โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา
น้องคือแบบ เลื้อยแบบสวยมากอะ่ะ เนี่ยโอ้โห มันมีความแบบคดเคี้ยวเรียวงอมากเลยนะ เขาบอกว่าปลูกต้นนี้ในบ้านนะคะ จะทำให้เรื่องดีๆเข้าบ้านแล้วก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ แล้วก็ลองดูค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้บิมก็ปลูกทั้งหมด ตอนนี้คือเราแกะกล่องสุ่มทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ต้นนะคะ แต่ละต้นคือช่วยเรื่องโชคลาภเอ่ยสุขภาพเอ่ยความสุขเอ่ยทุกคนมาดูบีมหลังจากนี้ประมาณ 7 วันนะคะบีมอาจจะเป็นเศรษฐีไปแล้วก็ได้
เศรษฐีนี
ถ้าวันนั้นน่ะบีมแบบเป็นเศรษฐีนีทุกคนเรียกบีมว่าเจ๊บีมแล้วนะคะ ทุกคนสามารถไปซื้อมาปลูกตามได้เลยบีม confirm ว่าโอเคนางช่วยค่ะวันนี้เราก็แกะกล่องสุ่มถือถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากเพราะว่ากล่องนี้นะคะอาบอกหลักร้อยเท่านั้นนะจ๊ะคือทั้งกล่องนะหลักร้อยนะคะ แต่ว่าต้นเนี่ยคือหลัก10 บาทเท่านั้น ถ้าใครเลี้ยงต้นไหนอยู่นะคะ หรือปลูกต้นไหนอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ บอกข้อมูลเพิ่มเติมได้นะบิมจะได้เอาไปเลี้ยงน้องๆต่อนะคะสำหรับวันนี้บิมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
Okay.
ถ้าใครชอบคลิปแกะกล่องสุ่มอีกนะคะ ก็บอกได้อยากให้แกะอะไรก็บอกได้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาแกะกันอีกค่ะทุกคน วันนี้บิมขออนุญาตไปก่อนค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Little Beam ด้วยนะคะ